อิทธิปาฏิหาริย์ไม่ใช่ความบังเอิญ มีจริงพิสูจน์ได้จริง อานุภาพหรืออิทธิปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่ คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจ และพิสูจน์ให้มั่นใจก่อน อิทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการบูชาพระเครื่อง พระคาถา และสงฆ์เจ้านั้นมีจริงแน่นอน ดังมีตัวอย่างปรากฏมากมาย ตามที่เราทราบกันโดยทั่วไป และก็มีคนจำนวนไม่น้อย ที่สงสัยว่าเป็นเรื่องเหลวไหล ไร้สาระหรือไม่ ในพระพุทธศาสนามีปรากฏเรื่องเหล่านี้อยู่หรือไม่ พระบรมศาสดาทรงตำหนิ หรือส่งเสริม และเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติ เพื่อมรรคผลหรือไม่ เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์นี้ หากเราฉุกคิดสังเกตสักนิดก็จะพบว่า มีปรากฏเป็นปกติในพระพุทธศาสนา ตัวอย่างที่เห็นง่ายๆคือ ไม่มีพุทธศาสนิกชนท่านใด ที่ไม่รู้จักพระโมคคัลลานะ ว่าเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายที่เลิศทางด้านใด เพียงเอ่ยชื่อก็ทราบโดยไม่ต้องบอก ว่าเป็นผู้เลิศทางด้านฤทธิ์ และเป็นตำแหน่งที่แต่งตั้ง โดยองค์สมเด็จพระบรมศาสดา และก็ทราบกันเป็นปกติว่าพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกเบื้องขวา ถึงแม้จะเป็นผู้เลิศทางปัญญา แต่ก็แสดงฤทธิ์ได้เหมือนกัน เพราะบรรลุอรหันตผล พร้อมปฏิสัมภิทาญาณเช่นเดียวกันกับพระโมคคัลลานะ และในสมัยนั้นมีผู้บรรลุอรหันตผล พร้อมปฏิสัมภิทาญาณ บวชแบบเอหิภิกขุก็มีจำนวนมาก นั่นก็เท่ากับแสดงว่า พระอรหันต์ที่ทรงคุณพิเศษสมัยนั้นมีมากเช่นกัน การบวชแบบเอหิภิกขุก็มีปาฏิหาริย์ในตัวอยู่แล้วกล่าวคือ เมื่อฟังเทศจากพระผู้มีพระภาคเจ้าจบ บรรลุอรหันตผล เมื่อพระบรมจอมไตรตรัสว่า จงเป็นเอหิภิกขุมาเถิด ก็จะมีผ้าไตรจีวร ลอยมาจากอากาศ ห่มกายกลายเป็นพระภิกษุทันที สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเอง พระองค์ก็ทรงแสดงปาฏิหาริย์เป็นปกติ มีการกล่าวถึงเป็นปกติ มีปรากฏทั่วไปในพระไตรปิฎกที่เราคุ้นเคย อาทิ ยมกะปาฏิหาริย์ เทศนาปาฏิหาริย์ หรือแสดงปาฏิหาริย์เหาะให้พระญาติดูเพื่อลดมานะ หรือทรงเนรมิตหญิงนั่งใกล้พระองค์ ให้สวยกว่าพระนางรูปนันทาที่หลงว่าตนเองสวย เพื่อลดมานะและเป็นเครื่องมือในการเทศนา จนพระนางบรรลุอรหันตผล หรือเสด็จขึ้นไปจำพรรษา ทรงโปรดพุทธมารดาที่ดาวดึงส์เทวโลก และเสด็จลงจากดาวดึงส์จนมีประเพณีตักบาตรเทโวในปัจจุบัน และอีกมากมาย ทั้งนี้เพื่อผลในการแสดงธรรม ความจริงมีปรากฏมา มากมายเหลือเกิน ที่ยกมาก็เป็นตัวอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีเท่านั้น ถ้าเรามาดูในเนื้อหาในหลักสูตรพุทธศาสนาที่ มุ่งสอนตัดกิเลสโดยตรง ก็มีปรากฏเป็นคำสอนหลักๆ ให้เลือกปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานไว้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะหมวดกรรมฐาน 40 กอง หรือสมาธิ 40 วิธี ซึ่งถ้าเป็นกลุ่มตามประเภทมี 7 หมวดด้วยกัน คือกสิณ 10 อนุสติ 10 อสุภะ 10 อาหาเรปฏิกูลสัญญา 1 มัจจตุ ธาตุ มวัฏฐาน 1 พรหมวิหาร 4 และอรูปฌาน 4 หรือเพื่อให้ง่ายในการปราบกิเลสหรือให้ยาถูกโรค ก็จะทำให้บรรลุมรรคผลได้รวดเร็วขึ้น ก็จะแบ่งกลุ่มตามจริต 6 คือราคะจริตใช้กรรมฐาน 11 กอง ได้แก่อสุภะ 10 และกายคตา 1 โทสะจริตใช้กรรมฐาน 8 กอง ได้แก่พรหมวิหาร 4 และวรรณกสิณ 4 โมหะจริตกับวิตกจริต ใช้อานาปานุสติกรรมฐาน สัทธาจริต ใช้อนุสติ 6 ได้แก่ พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ลีลานุสติ จาคานุสติ เทวตานุสติ พุทธจริตใช้มรณานุสติ อุปสมานุสติ อาหาเรปกิ กุลสัญญา จาตุธาตุ บวัฏฐาน 4 และกรรมฐานที่เหมาะกับทุกจริต เป็นกรรมฐานกลาง คือที่เหลือ 10 อย่างได้แก่ อรูป 4 พูดกสิณ 4 อาโปกสิณ 1 อากาศกสิณ 1 หรือเพื่อให้ปฏิบัติเข้าถึงมรรคผลได้ง่าย ก็จะจัดแบ่งตามอัธยาศัยคน เอากรรมฐาน 40 มาแยกเป็นหมวดหมู่ ตามอัธยาศัยของคน ก็จะแบ่งกรรมฐานที่มีคุณสมบัติเฉพาะที่ตรงอัธยาศัย ที่ใช้ในแต่ละหมวดเท่านั้น ดังนี้ 1. สุขวิปัสสโก บรรลุมรรคผลได้อย่างง่ายๆ ไม่มีทิพยจักขุญาณ ไม่มีฤทธิ์ เป็นการทำจิตให้เป็นสมาธิเข้าถึงฌานสมาบัติ แล้วก็ตัดกิเลส ไม่สามารถจะเห็นผี เห็นนรก เห็นเทวดา เห็นสวรรค์ได้ วิธีนี้สมเด็จพระบรมครูทรงสอนไว้สำหรับผู้ที่ต้องการเรียบๆ ไม่ต้องการฤทธิเดช ทำแบบสบายสบาย จิตใจไม่ชอบจุกจิก ไม่ชอบรู้ชอบเห็น 2. เตวิชโชหรือวิชาสาม มีทิพยจักขุญาณเห็นนรกสวรรค์ได้ อตีตังสยานระลึกชาติได้ อาสวัคยญาณตัดกิเลสได้ พระบรมศาสดาทรงสอนไว้ สำหรับคนที่อยากรู้อยากเห็น ถ้ามีสิ่งปิดบังลี้ลับอยู่ทนไม่ไหวต้องหาให้พบค้นให้เห็น 3. ชลพิญโย บรรลุมรรคผลด้วย และทิพยจักขุญาณ มีอภิญญาแสดงฤทธิ์ได้ เช่นมีหูทิพย์เป็นทิพย์มีตาเป็นทิพย์ พระบรมศาสดาทรงสอนไว้สำหรับคนที่ต้องการมีฤทธิ์เดช 4. ปฏิสัมพิปัตโต หรือปฏิสัมพิทายาน พระบรมศาสดาทรงสอนไว้สำหรับคนที่ต้องการรอบรู้ทุกอย่าง มีความสามารถคลุมวิชาสามและอภิญญาหก มีความฉลาดกว่าท่านมีทั้งฤทธิ์ มีความเป็นทิพย์ของจิตและมีความฉลาดด้วย ซึ่งในหมวดที่สามก็มีหมวดชลพิญโยหรืออภิญญาห้า คือโลกิยวิสัยมีได้เพียง5อย่างไม่ครบ6สามารถแสดงฤทธิ์ได้5อย่างรวมอยู่ด้วยคืออิทธิฤทธิญาณ มีความรู้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ ทิพยโสตญาณมีความรู้เหมือนหูทิพย์ เจโตปริยญาณรู้วาระจิตของคนและสัตว์ จุตูปปาตญาณรู้ว่าสัตว์ที่ตายแล้วไปเกิดที่ไหน ทั้ง5อย่างนี้เป็นอภิญญาโลกิยวิสัย ทุกคนสามารถทำได้โดยใช้กสิณ10เป็นนิมิตจนได้ฌาน4ครบทั้งหมดเลย และคล่องในการเข้าฌานในกสิณทุกกองจึงสามารถฝึกการแสดงฤทธิ์ได้ แต่พระบรมศาสดาจอมไตรไม่ให้แสดงฤทธิ์อวดคนอื่นให้ทดลองพิสูจน์ให้เกิดความเชื่อมั่นใช้เป็นแนวทางตัดกิเลสและสงเคราะห์เท่าที่จำเป็นเท่านั้น เรื่องอภิญญานี้แม้เราไม่อยากพิสูจน์ของจริงตามที่กล่าวมา แต่ก็ยังมีปรากฏเป็นตัวหนังสือยืนยัน ในพระไตรปิฎกที่ชัดเจนมาก เช่นในสมัยพุทธกาลมีตัวอย่างยืนยัน ว่ามีคนฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบ ได้บรรลุอรหันตผลพร้อมปฏิสัมภิทาญาณ นั่นก็หมายถึงได้ครอบคลุมอภิญญาหกด้วย อย่างไรก็ตามอภิญญาตามที่กล่าวข้างต้นแล้วว่า ท่านให้ใช้เพื่อการบรรลุมรรคผล และในการสงเคราะห์เท่าที่จำเป็นในปัจจุบัน เราจึงไม่ค่อยเห็นพระอริยเจ้าชั้นสูง ท่านแสดงตรงๆนัก เพราะส่วนใหญ่ ท่านจะใช้สงเคราะห์ด้านการสอนธรรมะ ผ่านพระเครื่องบ้างสอนให้ตรงกับจริตตรงกับปัญหาของคนคนนั้น บางครั้งท่านก็อาจใช้ทำให้เกิดศรัทธาเพื่อการยอมรับแล้วท่านก็สอนธรรมะได้โดยง่าย กรณีตัวอย่างการใช้อภิญญาในการสงเคราะห์ในสมัยพุทธกาล ที่ท่านใช้เป็นเครื่องมือในการสอนธรรมะโดยตรง โดยการแสดงอภิญญาที่เหนือกว่าเพื่อลดมานะให้เกิดการยอมรับและศรัทธา แล้วจึงสอนธรรมะ จะทำการยอมรับคำสอนได้โดยง่าย เช่นชนกลุ่มใดได้อภิญญาหรือนิยมอภิญญา พระโมคคัลลานะก็จะเผยแพร่คำสอน เพราะลัทธิหรือศาสนาอื่นเขาก็มีอภิญญาเหมือนกัน คือคนกลุ่มไหนที่นิยมคนมีปัญญา เห็นว่าอภิญญาไร้สาระเหมือนการเล่นกล พระสารีบุตรก็จะไปเผยแพร่ เมื่อพระโมคคัลลานะแสดงอภิญญาได้เหนือกว่า เขาก็จะลดมานะทิฏฐิลง ยอมรับนับถือและเกิดศรัทธา เปิดใจยอมรับ การสอนธรรมะจะเป็นไปได้โดยง่าย เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ประสงค์จะปฏิบัติพิสูจน์ว่า อภิญญาหรืออิทธิปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่ ขอขยายความเพิ่มเติมจากข้างบนกับคำว่า คล่องในการเข้าฌานดังนี้ คล่องในการเข้าฌาน การเข้าฌานตามลำดับฌาน แล้วเข้าฌานตามลำดับกสิณ แล้วเข้าฌานสลับฌาน แล้วเข้าฌานสลับกสิณทำให้คล่อง นึกเข้าเมื่อไรเข้าฌานได้ทันที อย่างนี้ถือว่าสำเร็จหรือจบการฝึกกสิณ ทรงอภิญญาสมาบัติได้แล้ว เมื่อทรงอภิญญาสมาบัติได้ตามข้างต้น จากนั้นก็ฝึกใช้อภิญญา เช่นหากต้องการเดินบนน้ำ ก็ให้ใช้ปฐวีกสิณหรือกสิณดิน ซึ่งมีคุณค่าทำให้ของอ่อนแข็งได้ ให้เอาน้ำใส่แก้วหรือนั่งที่ริมสระน้ำ ตั้งจิตที่อุปจารสมาธิ แล้วก็อธิษฐานว่า ขอให้น้ำในแก้ว หรือที่สระน้ำที่เราจะเดินจงแข็ง แล้วทำจิตให้ถึงฌานสี่ ให้จิตทรงตัว แล้วถอยหลังกลับมาที่อุปจารสมาธิ แล้วอธิษฐานเหมือนเดิมใหม่อีกครั้งว่า ขอให้น้ำในแก้ว หรือที่สระน้ำที่เราจะเดินลงจงแข็ง แล้วลองเอามือกดน้ำในแก้ว หรือลองเดินบนน้ำดู ว่าน้ำแข็งตามที่อธิษฐานหรือไม่ ถ้าน้ำยังไม่แข็งก็ให้อธิษฐานใหม่แบบเดียวกัน จนสำเร็จและฝึกทำให้คล่อง ที่ยกหลักการมาคร่าวๆก็เพราะต้องการแสดงให้เห็นว่า อิทธิปาฏิหาริย์ในพระพุทธศาสนามีจริง มีหลักสูตรให้ปฏิบัติชัดเจน และก็ถือเป็นเรื่องปกติ ทุกอย่างจะมีเหตุมีผลเชิงศาสตร์รองรับทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรที่อธิบายไม่ได้ ซึ่งเราสามารถไปค้นคว้าศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ในพระไตรปิฎกได้ตลอดเวลา หากต้องการตำรายืนยัน แต่หากต้องการพิสูจน์ด้วยแต่เอง ให้หายสงสัยก็ฝึกตามหลักสูตรในตำรานั้น หรือจะให้เร็วก็ไปศึกษากับครูบาอาจารย์ที่ท่านทำได้จริงๆ ในเมื่อเรื่องนี้รับรองไว้ ในหลักสูตรพุทธศาสนาจริง ปัจจุบันก็มีคนทำได้จริง จึงไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปว่าอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่างๆมีจริงหรือไม่ เพียงแต่ผู้บูชาต้องมีความตั้งใจจริง มีความมั่นคงจริง จิตเข้าถึงความดีจริง เพราะอภิญญาจะอยู่กับคนดีเท่านั้น การบูชาพระเครื่องวัตถุมงคลมีผลดีจริง และเป็นอุบายกรรมที่มีผลอย่างน่าทึ่ง ตัวอย่างจากอานุภาพพระเครื่อง วัตถุมงคลมากมายทางด้านลาภผลเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี หลายคนก็ประสบกันโดยตรง หรือคนใกล้ชิดอย่างชัดเจนเหนือคำว่าบังเอิญ หากจะยกตัวอย่างมาเล่าคงไม่หมดแน่มากมายเหลือเกิน วันนี้ก็จะขอกล้ายืนยัน ว่าหากท่านเคารพพระเครื่อง วัตถุมงคลจริงๆ บูชาตามและปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำจริง มีผลอัศจรรย์ทุกคน จากที่ได้สังเกตโดยทั่วไป คนเรามักจะนิยมหยิบมาห้อยคอเฉยๆหรือไม่ ก็ยกมือสาธุก่อนห้อยคอ สะท้อนให้เห็นถึงความมั่นคง ในพระรัตนตรัย และความเคารพพระเครื่องวัตถุมงคล ที่เราทำใจได้แค่ไหนอย่าลืมว่า อานุภาพก็คือพุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี ซึ่งก็เป็นสิ่งบริสุทธิ์สูงค่า และมีอานุภาพเป็นอัปปามโน คือประมาณไม่ได้ จิตใจที่ยอมรับก็ต้องมีความบริสุทธิ์สูง หรือจิตสะอาดจากกิเลสสูงตามไปด้วยเช่นกัน กล่าวคือเราทำจิตรองรับความดีได้แค่ไหน ผลที่ได้ก็แค่นั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่า ลืมว่า ระดับผลของอานุภาพ ก็จะขึ้นอยู่กับตัวแปรของแต่ละคน คือกรรม ซึ่งบางคนอาจรับอานุภาพได้เต็มที่ คุ้มครองลาภผล เมตตามหานิยม บางคนอาจมากน้อยไม่เท่ากัน หรือบางคนอาจไม่ได้รับเลยก็ได้ ตามที่กล่าวมาข้างต้น ได้ผลหมดทุกคนถ้าทำตามที่บอก แล้วทำไมบางคนไม่มีผลเลยล่ะ ก็ขอยืนยันว่ามีผลแน่นอนทุกคน กรณีบางคนมีจิต มีความมั่นคงมาก บูชาพระด้วยความเคารพทุกวันเช้าเย็น แล้วทำไมโป้งเดียวลูกปืนทะลุเลย ก็ตอบว่าถึงอายุไขเขาต้องตายแบบนั้น และขนาดตายจิตเขาจะกรอบพระอย่างอัตโนมัติเพราะกลัวตาย และนึกถึงได้เร็วกว่าปกติ เพราะบูชาพระทุกวันจนจิต เป็นอาจินตกรรมฝ่ายดี เมื่อจิตออกจากร่างไปสู่สุคติก่อนทันที บาปกรรมยังไว้ชั่วคราวก่อน และการที่เขาบูชาและปลูกพระทุกวันอานิสงส์สูง อย่างน้อยถ้าไม่ไปสวรรค์ชั้นมายา ก็พรหมโลกชั้นใดชั้นหนึ่ง ข้อเท็จจริงประการหนึ่ง ที่ปรากฏกับคนที่เชื่อ และมีประสบการณ์ในอานุภาพพระเครื่องวัตถุมงคล บางคนจากที่ไม่เคยเชื่อเรื่องเหล่านี้ แต่พอเกิดกับตัวเองจริงๆ กลับทำให้เปลี่ยนใจเชื่อ และมีผลต่อเนื่องอย่างอัตโนมัติ ให้เชื่อเรื่องบาปบุญ นรกสวรรค์ตามไปด้วย กลายเป็นคนมีศีลมีธรรม รู้จักยับยั้งใจตัวเอง ไม่ให้ทำในสิ่งที่ไม่ดี บางคนเข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือบวชพระตลอดชีวิตก็มี ถ้ามีคนเชื่อแบบนี้มากๆ พุทธบริษัทสามคือภิกษุ อุบาสก อุบาสิกา จะต้องมีเพิ่มขึ้น เป็นการจรรโลงสืบต่อพุทธศาสนาโดยตรงอีกทางหนึ่งด้วย ข้อเท็จจริงประการหนึ่ง อานุภาพพระเครื่อง ถ้าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง หรือคนใกล้ชิดโดยตรง ถ้าเอาหลักวิทยาศาสตร์มาอธิบายไม่ได้ ถามว่า หากเราเชื่อจะถือว่าโง่งมงายหรือไม่ แต่มันก็ได้เกิดกับเราแล้วจริงๆ หากเราจะปฏิเสธเพียงเพราะอธิบายไม่ได้แล้วจบเพียงแค่นั้น นอกจากจะไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้ว ก็ยังเสียประโยชน์ที่สำคัญไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งที่มีองค์ความรู้ของอีกศาสตร์หนึ่ง ก็คือพุทธศาสตร์ ซึ่งเป็นศาสตร์นามธรรม ที่สามารถนำมาพิสูจน์ หาคำอธิบายได้โดยตรง วันนี้กล้ารับรอง ว่าหากเราพิสูจน์ตามศาสตร์นี้จนถึงที่สุดแล้ว ท่านจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอน สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงเสมอ ทุกศาสตร์ในทางโลกนั้น วิธีการศึกษาเน้นวัตถุเป็นหลัก และมุ่งออกไปไกลจากตัวตน คือค้นคว้าศึกษาออกไปเรื่อยๆ ส่วนพุทธศาสตร์เน้นศึกษาด้านนามธรรม และมุ่งศึกษาเข้าหาตัวตน ยิ่งศึกษายิ่งหดลดลง เข้าใกล้ตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหลักสูตรนามธรรมคือจิต กับหลักสูตรรูปธรรมคือวัตถุ มุ่งศึกษาตรงกันข้าม อยู่คนละขั้ว จะนำมาใช้ศึกษาอีกศาสตร์หนึ่งนั้นไม่ได้เลย